สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นปืน Honey Badger นะครับเป็นปืนกลเบา
Headshot.
SMG ที่แรงที่สุดนะในบรรดาโหมดปืนกลเบานะครับความแรงอยู่ที่32กันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่ใส่จุกเก็บเสียงมานะครับ มันจะมีตัวที่ไม่ได้ใส่จุกมาด้วยแต่ว่าผมไม่มีนะตอนนี้ ไม่ได้ซื้อไว้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมเชแท็กมันยิงรัวจังวะ เอาไอ้เหี้ยตกใจหมด
Headshot.
โอ้ย sniper มาดูกันว่าผมจะสู้ได้ไหม scope เล็งเหมือนปืนโนวิสกี้เลยนะครับเป็น
Headshot.
scope เล็งประทับบ่าแบบ เฟี้ยวๆไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ แล้วก็ท่าเปลี่ยน magazine ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ ในการดีดแม็กออกข้างนะ
Chain headshot.
ตัวนี้ไม่ได้ติดเลเซอร์มานะครับ
Chain headshot. Chain headshot.
แต่ก็ยิงแม่นใช้ได้นะ
Chain headshot.
เห็นไหม มันยิงแม่นอยู่นะ แล้วแม่งแรงด้วยอ่ะประเด็น
Chain killer.
เฮ้ยเหี้ยระเบิด โอ้โหยับยับ เฮ้อ ไหนวะ สัตว์สไนมึงนี่เชแท็กมันรัวจังวะ เชแท็กมันเป็นสไนชักยิงเนี่ยทำไมมันยิงรัวรัว จุกเก็บเสียงยิงเงียบมากนะเอาอีกตกใจหมด
Double kill.
เออลุมอย่างนี้ต้องลุม ไหนยืมหน่อยสิ มันยิงอะไรอ่ะแฟดเหรอ ยิงแฟด
Headshot.
มีตัวไหนย่องขึ้นมาป่ะ เฮ้ย เกือบไปดีนะแม่งยิงไม่โดน อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเอาอะสไนอะ ไหนวะ เอ้ยเหี้ยแม่งเอาจริง จับเป้าไวมาก สวย ลูกซองผมนี่นำโดด เฮ้ย กูเติมลูกแป๊บเดี๋ยวกูออกไป ช่วยกันช่วยกันเว้ยทีมเวิร์กทีมเวิร์ก เฮ้ยใครยิงวะมึงมาไงเนี่ย ฮะมึงมาไงเนี่ย
Headshot.
ตกใจหมดเอื้อไอ้เหี้ยเผลอไม่ได้เลยสไน บนนะ ฆ่ามัน ทีมกูแจ๋วเว้ย เหรอ ไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรรัว ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะครับฮันนี่บัตเชอร์ก็ยิงมันมือดีนะ กระบอกสั้นกระทัดรัดนะ การเคลื่อนที่ก็ไวด้วย อ้าวมันโดดลงไปไหนแล้ว เฮ้ยล่วงไอสัตว์ล่วงมาโดนลูกซอง <laughs> ไอ้เหี้ยคนแม่งไม่ค่อยเข้ากันเลยวะ ไปไหนกันเบอร์
Headshot.
เดินมาโดนลูกปืน
Helmet protection.
อะไรล่ะพี่
Double kill.
ไอ้ปืนตัวนี้มันแรงกว่า ไรเฟิลจู่โจมอีกนะ หลบก่อน เฮ้ย
Triple kill. Headshot.
แตกกลางอากาศไปน้อง
Chain killer.
เอ้ยตายเลย เอาแม่งหน่อยดิเอาแม่งหน่อยดิเอาหลบกัน ไปโดนว่ะ เรียบร้อย ให้ เฮ้ย สวย อะไรมึงอะไรมึงฮะสไน
Headshot.
เอ้ยมันยิงหัวคมอยู่นะปืนเนี้ย เอ้ยสไนอีกแล้ว ล่วง แรงนะ
Double kill.
สโคปเป็นเอกลักษณ์มันกำลังบุกฐาน ไปไหนเอ้ยไอสัตว์เห็นก่อนแท้ๆไอ้เหี้ย เงามีดฟันใครเมื่อกี้เนี่ยฮะเงามีดฟันใครน้อง นี่เหรอกูก็นึกว่าไปไหนละ เอ้ยไอสัตว์เอ้ย ไม่โดน เรียบร้อยลูกซองเป่าไปเด้
Headshot.
แตก ย่องไปฐานมันมั่งดีกว่า โอ้โห เสียงลูกซองรัวๆเลยนะจ๊ะ เออ เอ้า ไอสัตว์ กูสายิงมันเจ็บแล้วเมื่อกี้ เออ เออ เนี่ยไอ้ลูกซองจังไรเมื่อกี้นะเอ้า
Headshot.
กูยิงโดนใครวะ ยิงอีกตัวโดนอีกตัวเว้ย ไปไหนละ ไม่เสียวอะไรเสียวแม่งมาหลอยหลัง เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
Triple kill. Chain killer.
ล่วง
Chain killer.
แหมดีนะกูเห็นก่อน ไหนวะ อ้าวไปไหนกันหมดอ่ะ บนเหรอ
Helmet protection.
แต
Headshot.
กไอ้น้อง
Chain killer.
ล่วง <laughs> มาวะ อุ้ยซอมบี้มันงัดซอมบี้แล้ว พี่เกเขางัดซอมบี้แล้ว ยิงเรียกมาหน่อยดิ แล้วมันขึ้นบนแล้วเหรอ
Headshot.
หัวแตก เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ โอ้ย คนไม่ค่อยเข้าจริงๆคนเข้าน้อยมาก ร่วง ไม่โดนว่ะ ผมว่าถ้าติดเลเซอร์มันจะค่อนข้างเกรียนนะปืนเนี้ย ทั้งแรงทั้งนิ่งนะ ไม่โดนเลยไอ้เหี้ย ขึ้นบ้านกูเหรอ ขึ้นบ้านกูเหรอ
Chain stopper. Triple kill.
สวย
Headshot.
ยิงใครน้อง แม่งมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ กูก็นึกว่าใคร
Chain killer.
มันน่าจะใกล้มาแล้วแหละใช่ไหม มันเห็นมันวิ่งอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยหวดมาใหญ่เลยนะ เอาวะเอาวะไอ้เหี้ยแม่งเอาวะ โอ้ลูกซองอันนี้มาสงครามลูกซอง ใช่ไหม ลูกซองแม่งแรงจริงวะ ต้องหามุมตีมุมอื่น สวย โอ้โหดูดิดูดิ เหี้ย
Helmet protection.
เฮ้ยไอตัวขึ้นบนนะฆ่ามันทีดิเออ
Headshot.
เออ มายิงมายืนยิงแบบเหมือนหยามกูมากอะยิงกูทีเผลอเหมือนมึงหยามนะ ล่วงล่วง เอาดิเอาดิเอาดิ
Headshot.
อ้าวขึ้นผิด
Helmet protection.
เอ้ยเหี้ยลูกซองแม่งแรงกันจัง โอ้ยมันหนีเข้าฐานทันวะ
Helmet protection.
เอ้ย ทะลึ่งแล้วธนูยิงใครเพ่ ผมก็มีนะธนู ผมไม่อยากจะคุย ไอสัตว์มีแต่ยิงไม่โดน โอ้ย เออ กระหึ่มกันเลยนะพวกมึงเนี่ย จัดเด้ โอ้ย เอื้อ ไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันมายังไงก่อน รู้สึกว่าทีมผมนี่จะโดนเจาะแล้วนะเนี่ย ฮะ ยิงธนูกูเหรอมึง ยิงธนูกูเหรอ อะไร เออ แม่งเอาธนูสอยระยะไกลไอ้ซ่าเอา เฮ้ยโดนเป็นไงอะ รัวเหรอ รัวเหรอ เฮ้ยแม่งคมจริงวะ อันตรายเลยธนูนะ แตก
Headshot.
ลอยที่เผลอ
Double kill.
สโคปมันก็เล็งไม่ค่อยชัดนะ มันเล็งไม่ไกลอะ
Helmet protection.
เอ้าอาร์เฮดบาร์ไอ้สัตว์ จะแพ้ไม่ได้นะนำมาตั้งนานเสียศูนย์หมด
Headshot.
เอา ตายห่าเลย <laughs> อุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล แหม แรงดีจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยอีก5ตัวจะแพ้ละ ทีมผมช่วยกันหน่อยดิเฮ้ย
Chain stopper.
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย โอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ โอ้ย
Triple kill.
โอ้ยลูกซอง หัวแตก เฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะเพ่ เดือดมาก ไอ้ที่แม่งยิงกูเจ็บดีจังวะ เอื้อ โถ่เว้ย ขึ้นไป 2-3 ตัวยิงมันไม่ได้เลยเหรอ หัวร้อนแล้วเนี่ย แค่นั้นแหละ เอามา สัตว์โดนลูดไปตัว แน่แน่
Double kill.
ทะลึ่งแล้ว เฮ้ยไม่โดน เรียบร้อยเกือบแพ้แต่ก็ชนะ
Red team win.